เอาเป็นชุดเต็ม
จ้ะ เป็นสูอันนี้
เอาชุดใหญ่ ชุดใหญ่นะคะ น้ำยาอะไร อ่ะ น้ำยาอะไรคะ
กะทิสองอย่างค่ะ เท่าไหร่คะสองอย่าง
กะทิอันนึงอันนี้อันนึงมันบ่ เดี๋ยวหาถุงกัน นี่ยัง เอาอีชาอย่าง
อะไร
เอาผัวกูก็ซื้อให้เนาะ
โอ้
อืม ยี่สิบ เอาสู่กูยังกูยังเงินอยู่ตกลงกับพันได้อยู่กูเดี๋ยวเงินไหลาย เว้าได้เด้อมือเนี่ยเขียวเสาเก็บเลยเด้อ
แล้วแล้วตัดผมเองเหรอหรือไง
หึ
เอาผมไปตัดเหรอหรือไง วิกอะ <laughs> ตัดเองเหรอหรือไง
จะมาตัดอยู่ใส่
โอ้ย
อ่ะมา
กะเพราหมูสับสอง ข้าวผัดรวมหนึ่ง
โอเค
ตำมั่วหนึ่งตำทะเลหนึ่งเหรอครับ
ตาม เออชุดใหญ่อันนี้อย่างละยี่สิบ เพราะว่าบ่ตักบ่ตักให้ถุงใหญ่มันสองอย่าง เอาอันเดียวนี่เท่านี้แหละแต่ว่าสองน้ำยาเป็นสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ด
หก ถุงละเท่าไหร่น้ำยา
ฮะ ถุงละยี่สิบ
ก็สี่สิบ
สี่สิบห้าหกเออหก
หกสิบห้าเจ็ดเจ็ดยังไง
เอาก็อยากได้เนาะ
อ๋อเห็นกิน
อันกินแล้วก็ปูดออกมาน่ะแม่นบ่ <laughs> เก่งไม่ได้คนดาเมจจ้ะ
แซ่บตอนนี้แหละคนก็เลยอยากกินตามไง
อันกินเบิ่งกินเข้าไปแล้วมันก็ปูดออกมาแม่นบ่
หกสิบห้าทอนสามสิบห้า
อ่ะกินให้อร่อยนะคะจ้า จ้า ต่อไปตำ
ตำมั่ว
ตำมั่วหนึ่งตำเลหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกินนี่กัน
ข้าวหมูสับสองข้าวผัดรวมหนึ่ง
อืม